บ้ากูก็แม่นคือเก่าอยู่ตัวนี้เนาะ กูบอกแล้วกูหนังกระติกโง่โน่หนึ่ง ประสานรอบผู้นี้หัน ระดับประเทศกูหันน่ะเฮ้ย ที่หนึ่งหันนะ เสียแต่ว่าแมวมองบ่มองกูซื่อๆหั่นล่ะ มีแต่หมาคาบไปกินก่อน เอ้า กูเว้าผู้เดียวตัวนี้ เอาเบิ่งอีกจักนัดก่อนนะ เอา
มึงเฮ็ดอิหยัง
อีหยังกระติก
โอ้ หวกมึงเอ้ย กูเลยนำหาอยู่เฮือนก็ได้ มึงสิไปนำกูบ่นี่
ไปไส
โอ้ย พาไปหว่านแหแหม ปลาขึ้น ปลาขึ้น
เฮ้ย
มึงสิไปอยู่บ่
ไป
ลูกพี่เอียนก็มาได้มื้อนี้
บ่ เออ มึงกล้าเสด็จได้วะ
เอานี้ ถิ่มเข้าป่าพุ่น
เอ้า ถิ่มแม่นหยัง หนังกระติกหมานข่อยเด้อหั่นล่ะ
พี้ อยู่พี้
เอ้า
เอ้ย
โอ้ย
อิหยังก่อน หนังกระติกหมาน
เออ
ที่หมานส่ำใดเดี๋ยวนี้
เล็งไว้ยังไดก็ถืกนั่นของข่อยล่ะ
ปานนั้น
เออ
เก่งโพด
ราคาพรีเมียมภัตตาคารพุ้นเด้อ
ปานนั้นบ่
เออ
อันนี้เฮ็ดมาจากหยังนี่
หนังหมู
หนังหมู
เออ
หมูกี้
เออ ลงอักขระไว้อย่างดี เทปดำพัน ใส่ยันต์เต็มที่ลูกพี่
เก่ง
เก่งแฮง
เฮ้ย ลองยิงกูเบิ่งดูว่ามันเก่งอยู่เลย สมคำเว้าอยู่บ่
เจ้าเบิ่ง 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 เนี่ย
อ่ะ
ฟันน่ะ เป็นได ข่อยบอกแล้วทีนึงว่า คันมีแมวมองเลย ข่อยย่านแม่นได้ไปต่างประเทศอยู่ เป็นไดข่อยอะ
ปานนั้นเหรอ
เออ
เฮ้ย กูลองมึงดูล่ะ เฮ้ย มึงขี้หินอยู่ไส
เอาเลย
เอา มันแม่น ขี้หินน่ะ แม่นอีหลีบ่วะ
ลองดู
มึงโน่หนึ่งบ่
เออ
กูก็ทีมชาติน้อยก็แล้วเว้ย
เอ้ย มึงก็
เบิ่งก่อน
เจ้าเฮ็ดอีหยังฮะ
ก็ว่าทิศทางลมตัวเนาะ
เอาทิศทางลมพร้อม
ทิศทางลมหนึ่งความกดอากาศความชื้นอากาศลมพัดผ่านแรงโน้มถ่วงของโลกมีผลต่อหนังสติ๊กมึงเชื่อกันวะ
เอานาฬิกาหน้าที่นำอยู่
โอ้ย มึงจะเบิ่งอยู่ปะ
เบิ่ง
โดยไม่ต้องแรงความคำนวณซุมนี้ได้นะ
โอ้คือสิเก่งแท้อีพอ ยิงลองดู คือเธอสิเก่งเนี่ย เป้านั่นเลยเป้านั่นเลย
เอาแบบบ่เร่งปะ
เอาเร่งซะ เออ ยามไหนมึงปล่อยไอ้
กูเร่งอยู่แหม
โอ้ยเร่งหยังก็ดอกกระเดียก็เป็นนกกระแลมพุ่น
บ่ได้ยิงนกแล้วกูยิงกับกองขาวมึงนี่นะ
เฮ้ย
ทำไมกูตั้งสถิติอะ ยังโอลิมปิกเขาแหมมึงเคยเห็นโอลิมปิกอยู่บ่
เอาไป
เออกูยิงอ่ะ
เกี่ยวง่ายๆอยู่บ่
กูปวดแขนแล้วเนี่ย
ว่าเอากันยิงสั่น
เอาเลยดิ
เอาเลย
เอา เปลี่ยน
ปานนั้นมาว่าทิศทางลม
ว่ามันวันนี้
เฮ้ยประมาทเด้
โอ้ยเป
ของมันเด้ของมันเด้
ไปบ้านเนี่ยมึงเบิ่งจักโมงนู่น โอ้โหสิ5 โมงแลงเลย
ค่ำแล้วตัวนี้
ลูกพี่ตายอยู่หุ่นเข้าไป
ลูกเป้ เรามาถึงแล้ว
แกมาจากไหนอะป่วยแกมาช้าจังเลยเนี่ย
โอ้
ก็ข้าทำธุระอยู่พี่ใหญ่
ใช่ ขอโทษด้วย พอดีข้าไปส่วนน้องอยู่นี่อยู่ตูบหลังบ้านเลย
ลูกน้องมึงบ่เนี่ย แม่นี่วัน
ของแท้เลยของแท้เลย
โอ้ยนี่มันปังคุงชัดๆก็มาที่ใส่นี่มาตะปุ่นป้าสนธยาตีนี่
บ่แล้วเก็บอยู่ข้างทางนี่
เออจะว่าไง
เอาต่อบ่มีเกียงได้ นี่คือสติ๊กแบนคือสิตายนี่
แม่นบ่
เบิ่งขาทางมาโลดเอาลองมึงดู
ทางพี่ พูดพูดพูดน่ะอยู่พูดน่ะ
โอ้
เป็นไดฝีมือข่อยอะ
บักนี่แหละที่ได้ใช้งาน
สุดยอดบ่
ก็ใครแน่เด้เนาะ พอได้อยู่สั่นเองนี่ยิงหนังสติ๊กแม่นเนี่ย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ใช้งานเลย
แม่น
ฮะ
เตรียมเริ่มงานได้เลย
เจ้าที่ใส่หยังข่อย
งานใหญ่งานใหญ่
มึงกูจักว่ะ
บ่เหลียว
มือนี่กูสิพาไปลักปลา
ลักปลา โอ้ยบ่ข่อยบ่เอาลักปลาวะดิเมีย
มึงต้องเอามึงเอากูแล้ว
โอ้ย
มึงว่ากูจะไปใช้ไปของกู
มันนั่นลักปลาเมีย
เออกูบ่ได้มึงลักกูนี่สิไปครับไอเอ็นมึงเบิ่งลาดเล่าไว้ มึงยิงหนังสติ๊กแม่นนั่นวะ
เออ
กูสิบอกจังซี่บัดที่นี่มาฟัง คือไม่เชยสิบอกสู่ฟังแผนการทั้งเบิดเฮามือนี่ก็คือว่า
โอ้มันเป็นจังซี่บ่
โอ้ยกูท่านได้เว้าหยังอยู่ ตัด
มึงบ่ฟังหมู่เนาะ
โอ้จำไว้
ฟังไหม
การเข้าแกล้งนั่น
ฟังแล้วบ่
เออฟังแล้ว
บ่ถือตบอีกนะมึงคือว่ามึงยิงหนังสติ๊กแม่นกูจะให้มึงเบิ่งลาดเล่าอยู่ข้างหน้า
เออ
เพราะว่าสาอันนี้มันเป็นสายยายคล้อง
แม่นบ่
ให้มึงยิงหนังสติ๊กใส่สังกะสีกูสิวางสังกะสีไว้
หลังหันบ่
มองสามองสามองสา จังที่นี่มึงสิเป็นจังซี่
แต่หัวกูนะ
กูสิวางเงินสังกะสีไว้ให้มึงเบิ่งลาดเล่าอยู่
อ่ะ
คันมีคนมาเจ้าของหน้ามาหูจักยายคล้องอยู่ตัว
กูจัก
คันเรามาให้มึงยิงเทื่อหนึ่งโป้งกูสิเข้าใจว่ามีคนกำลังมา
เออ
แต่คันมึงยิงสองเทื่อโป้งโป้งติดกันแสดงว่าปลอดภัย
โอเค
เข้าใจบ่
เข้าใจ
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 โอเคแหละเนาะ
เออประเทศนี้มึงมีนาฬิกาบ่
เนี่ย
ใส่
นี่อยู่หลังรถนี่
เอาของชี้เอานาฬิกากูไปก่อน คือให้มึงเบิ่งเวลาจากนี่ ทุกๆ5 นาทีเข็มสี่ว่าจุดหม่องใดปึ๊บให้มึงยิง ให้มึงเบิ่งขันบ่มีไผมาให้ยิงเทื่อนึงเออให้ยิงสองเทื่อโป้งโป้ง
เออ
ทุกๆ5 นาทีแต่แว่แต่แว่
แบบว่า
ว้า
โอ้แต่ว่า
เอ้ย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าขันมีคนมายิงเลยขันมีคนมายิงเลย
อืม
โอเค
โอเค
เอาไป นี่ล่ะ
ได้ยืมมือมานี่
บ่
มันนาฬิกายืมมือตัว
ของผม200
โอเค
เอาสั่นไป
เริ่มแผนการไป
โอเคอ่ะตะกร้อกันอันนี้ลูกคีบไหม
แต่ก็เอามาได้ไหมกูจีเตะกูเตรียมเตะเลยเด้กูก็ได้
บ่เมื่อไหม
เมื่อ
ตะกร้อนะสัว
เฮ้ยเริ่มแผน
ออกมาทำไม
กูเคยเตรียมเตะ
ท่าเยี่ยงดูดิ
มือนี่ล่ะ นี่ไม่หนอ หลายแท้มือเฮา แต่ว่าจอบมึงอยู่ไสล่ะตอนนี้ ไปเข้ามาลูกพี่ ใส่ละจอมเฮียเฮ้ยมึงหมานแท้ เอา ล็อกบอกว่า เอา ที่ไปใช่ไหมพ่อมยังนี่
อ่านมึงดูหั่น
ห้ามลักปลาในหนองสระ
โอ้ย
สวยแหละ เฮ็ดจังไดวะ
ระวังที่ไหนเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เอา เป็นไง
เออ มึงก็บ่ธรรมดาเว้ย
ลองไปสุดยอดว่า
แม่นบ่
เป็นไง นี่ละมือหนึ่งกูมัก
บอกแล้วอย่าประมาทข่อยเรื่องนี้ที่หนึ่งของข่อยอะ
ผมไปเดี๋ยวเขาก็ไปรักได้ตัว มึงเป่าอย่างนี้ทำ
โอเคลูกพี่
เออ ไปเอา
ไป
นั่นก็ได้ตัว ไป
มึงออกมา
ไปยื้อหาตัวออกมา
เออเออกูออกมาแล้ววะ
เออ ตายแล้วเด้อ มึงยิงอีหยังก็ได้ให้มีเสียงแป้งหนึ่ง จำไว้
โอเค
แป้งหนึ่งคือมีคนมา สองแป้งคือปลอดภัย
แม่น
โอเค
ได้
สุดยอดลูกน้องกู ซื้อดีไอ้หยามหลายไหม
หลายตัวสุไปบ้านเสียหญ้าไหม
โอ้ย เฮ็ดจังได๋มันว่าได้ส่ำนั้นเนาะ
หน้าไม้บักหลายหนึงพากันบ้านเสียหยังกูอยู่นี่
ตาหน้าจะลงเด้อ
บ่
เอา
รถผู้ใดเพิ่นมาจอดอีหยังอยู่นี่หั่นน่ะ
อย่าคล้องมาแล้ว
ปลอดภัย <laughs> บอกแล้วมึงไปมาดอก
จบเกียร์ได้
เฮ้ย มันคือดังสองเทื่อ ยิงไหมก่อนนะ
ปลอดภัยดูแท้ ปอบหรือบ้าหนังสติ๊กเลยนี่ ยิงเอายิงเอาอยู่
โอ้ยอยู่ซื่อที่ว่ายิงเลย
เออ
บ่ไหวแล้ว ไปแล้วเว้ยกู
ย่างไปเบิ่งข้างในกันนะ ฮะ ไปกูคือล่มวะ
ไปสร้างดีเฝ้าสร้าง เตียงไพ่เบิดว่ะ
มึงกันนะ ฮะ เป็นผู้ใดมานี่ฮะ ว้า จะสั่งคักแน่แท้นี่
บรรยากาศดีแต่ว่า เรา
ปวดฉี่ฮะเดี๋ยวกูไปแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวกูจะมาเด้อ
ว่าไปขี่ทางไหนนี่
เออบ่ไหวละกู แค่มากยานนะ
ว่าเงี้ยไหน ว่าเป็นเฝ้าไหม นี่ไปเอาเหี้ยมาก่อนนี่ เอามา โอ้ยเว้ย ฝ่ายยังบ่อนดีอยู่ บ่อนบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่หุ่นมาเหี้ยมา
อ๋อ
อยากไปไปขี่อยากไปไหนก็ได้ ตายมันปวดขี่ปากก็รักเขา
มันอยู่บ่
ชีวิตไร มันตายยัง บ้านอยู่น้ำกันอยู่เป็นบ้า ถ้าเบื้องรถดอกนี่เป่าจอมสีกไอ้เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยหาที่แตกยังสิไปขี่ก็ไปขี่นะ
เฮ้ย มันอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ก็ยังบ่ได้มึงก็เห็นอยู่
ฟังมา
บ้านอยู่
ฮะ เป็นจังไดก่อน
ไอเอ็น ไอเอ็นดิ
โอ้ สูนี่ สูว่าเห็นป้ายมันบ่
ลมพัดนอนเนอะ นอน ไปนอน กันเนี่ยบ่เชื่อแม่กะ ผมไม่ได้ว่านั่นเด้ หูอยู่หูอยู่ว่าเป็นนายคล้องแต่ว่า คิดว่ามันพี่น้องกันรักกันได้จังซี่นะ
เว่าป่านมึงบ่ฮู้ กูเขียนไว้อยู่หั่น
เขียนที่ไหน
อยู่หั่นแล้ว
เฮ้ยบ่มีหรอกเจ้าก็เบิ่งได้ไหมหั่นไปบักไง
กูเขียนไว้อยู่นะ ตายแล้วเนาะฟ้าวหลายบัดนี้นี่ ตากูก็รักแมวเก็บขาความบัดนี้คักบ่ กูมึงขึ้นเฮียนพยาบาลแท้ๆละมื้อนี่ สั่งเด้